ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์บริการนะคะฮีโน่ชัยราชการสาขาบางนากม 14 นะคะ สวัสดีค่ะคุณวิทยา
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาสรรพคุณนะครับ เป็นผู้จัดการศูนย์บริการฮีโน่ชัยราชการสาขาบางนากม 14 ครับ
อยากให้คุณวิทยาแนะนำถึงแคมเปญต่างๆของศูนย์บริการเราว่าตอนนี้มีแคมเปญอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันนี้เราทำ Express Maintenance นะครับ หรือการทำ EM เนี่ยที่ 39 นาที การที่เราจะทำ 39 นาทีได้เนี่ยก็คือลูกค้าต้องเป็นลูกค้านัดหมายล่วงหน้า 1 วันนะครับ พอทางท่านลูกค้าโทรมานัดหมายกับเราเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการ booking คิวของท่านไว้นะครับ เราจะมีการวางแผนโดยที่เราจะจัดเตรียมช่างไว้ล่วงหน้า แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ CR นะครับ จะมีการโทร confirm ล่วงหน้ากับทางลูกค้าก่อนถึงคิวนัดเนี่ยล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย 15 นาที
อย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าลูกค้านำรถเข้ามาปุ๊บก็คือเริ่มนับ 39 นาทีเลยใช่ไหมคะ
เราเริ่มนับตั้งแต่รถเข้ารปภเรามาเลยครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเกิน 39 นาทีนี่มีได้รางวัลเป็นอะไรบ้างไหมคะ
เราก็จะมีการชดเชยให้ครับ โดยให้เครื่องดื่มชูกำลัง 10 ขวด ก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยเสียแชมป์ให้ใครนะครับครับ
อ่าก็คือถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ไม่มีที่ไหนทำก็คือเป็นที่เราที่เดียวที่สามารถทำได้
ครับผมถ้าเป็นปัจจุบันเลยเวลาที่ดีที่สุด 39 นาทีเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเฉพาะที่ใช้ราชการกรุงเทพทุกสาขาครับ
อืมค่ะก็ตอนนี้นะคะใช้ราชการเราก็มีศูนย์บริการอยู่ทั้งหมด7สาขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับสาขา 7 สาขาของเราปัจจุบันนี้ก็เริ่มจากที่นี่ก่อนนะครับ สาขาบางนากิโลเมตรที่ 14 แล้วก็สาขาวิภาวดี แล้วก็สาขาบางบัวทอง สาขาพระราม 2นะครับ แล้วก็ปริมณฑลเราก็จะมีสาขาราชบุรี แล้วก็สาขาชลบุรี แล้วก็สาขาเชียงใหม่ครับ สาขาล่าสุดที่จะเปิดก็คือจะเป็นสาขาฉะเชิงเทราครับ
อืม ก็คือจะเปิดเร็วๆนี้
ครับ วันที่ 1 สิงหานี้ครับ
วันที่ 1สิงหานี้ก็เห็นว่าศูนย์บริการที่ชลบุรีของเราเนี่ยเป็นศูนย์บริการที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นศูนย์ที่มีช่องซ่อมที่เยอะที่สุดน่าจะเยอะที่สุดในประเทศแหละครับ สาขาชลบุรีอยู่เส้นสายเก่านะครับ
อ่า
ตรงข้ามกับมอเกษตรศรีราชา
อืม
ครับผม
สำหรับใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าไปรับบริการที่สาขานั้นได้เลย
ได้ครับยินดีครับเรียนเชิญครับผม